คุณเคยไหมครับ ที่ต้องตอบตกลงรับงานเพิ่ม ทั้งที่เวลางานล้นมืออยู่แล้ว หรือต้องไปร่วมงานที่ไม่ต้องการไปเลย เพียงเพราะเกรงใจผู้ชวน ความขี้เกรงใจถูกยกย่องว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของคนไทย แต่เมื่อมันมากเกินไป มันจะกลายเป็นอาวุธเงียบที่กลับมาทิ่มแทงตัวเราเองอย่างเลือดเย็น มันทำลายเวลาส่วนตัว ทำลายสุขภาพจิต และที่สำคัญที่สุด มันทำลายขอบเขตส่วนตัวของเราจนหมดสิ้น ใน part หนึ่งนี้ เราจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงไม่กล้าปฏิเสธ เราจะชี้ให้เห็นว่าการเกรงใจที่มากเกินไปนี้ ได้ฆ่าโอกาสในการเติบโตในชีวิตเราไปแล้วกี่ครั้ง และเราจะเรียนรู้ศิลปะของการปฏิเสธที่เด็ดขาด แต่ยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ ถ้าพร้อมแล้ว มาร่วมกันทวงคืนเวลาและชีวิตของคุณจากกับดักแห่งความขี้เกรงใจนี้กันครับ
รากเหง้าของความขี้เกรงใจในการปฏิเสธ มาจากความกลัวสามประการที่ถูกฝังอยู่ในสังคมของเรา หนึ่ง กลัวถูกมองว่าไม่ดี กลัวถูกตัดสินว่าเห็นแก่ตัวหรือไม่มีน้ำใจ สอง กลัวทำลายความสัมพันธ์ กลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ สาม กลัวการเผชิญหน้า กลัวความอึดอัดที่เกิดขึ้นตามมาหลังการปฏิเสธ ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราเลือกที่จะพูดว่าใช่ แม้ว่าข้างในจะตะโกนว่า ไม่ การยอมรับคำขอทุกอย่างก็เหมือนการอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาขโมยทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา นั่นคือ เวลาและพลังงาน ในกรณีศึกษาที่หนึ่ง การสะสมของความยินยอมที่ทำลายตัวเอง ลองนึกถึงคุณต้อม พนักงานคนเก่งในบริษัท ที่มักถูกเพื่อนร่วมงานโยนงานที่ไม่ใช่หน้าที่มาให้เสมอ เพราะรู้ว่าคุณต้อมเกรงใจ ไม่กล้าปฏิเสธ คุณต้อม ยอมรับงานของเพื่อนหลังเลิกงาน ผลลัพธ์ระยะสั้นคือ เพื่อนชื่นชมว่า ใจดีจัง ผลลัพธ์ระยะยาว คุณต้อมต้องทำงานจนดึกดื่น พลาดโอกาสในการพัฒนาทักษะส่วนตัวที่ตั้งใจไว้ พลาดเวลาอยู่กับครอบครัว และที่ร้ายแรงที่สุดคือ ขอบเขตการทำงานของเขาถูกทำลาย จนกลายเป็นว่าทุกคนมองว่านี่คือหน้าที่ของเขาไปแล้ว คุณต้อมไม่ได้กำลังช่วยเพื่อนครับ เขากำลังทำลายระบบชีวิตของตัวเอง และกำลังสอนให้คนอื่นรู้ว่า ขอบเขตของฉันไม่มีอยู่จริง
ความขี้เกรงใจไม่ได้ทำร้ายแค่เรื่องงาน แต่ยังทำให้เราเสียโอกาสในการได้รับสิ่งดีๆ ที่เราสมควรได้ด้วย เราไม่กล้าต่อรองเงินเดือน เพราะเกรงใจบริษัท เราไม่กล้าถามคำถามในที่ประชุม เพราะเกรงใจวิทยากร เราไม่กล้าขอความช่วยเหลือ เพราะเกรงใจผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า
การไม่กล้าทำสิ่งเหล่านี้ เพราะความเกรงใจทำให้โอกาสที่ชีวิตหยิบยื่นมา ให้ลอยผ่านไปอย่างน่าเสียดาย
การเปลี่ยนจากคนขี้เกรงใจเป็นคนที่มีขอบเขต ไม่ใช่การเปลี่ยนเป็นคนใจร้าย แต่เป็นการเปลี่ยนเป็นคนที่เคารพตัวเอง ในภาคปฏิบัติ หนึ่ง การฝึกปฏิเสธอย่างมีศิลปะ The Art of Gentle No การปฏิเสธไม่จำเป็นต้องพูดว่าไม่ตรงๆ คุณสามารถใช้เทคนิคที่รักษาน้ำใจคนอื่นได้ หนึ่ง การปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง แทนที่จะบอกว่าฉันขี้เกียจทำ ให้บอกว่าฉันเกรงว่าจะทำได้ไม่ดีพอ เพราะตอนนี้ฉันมีงาน X Y Z ที่ต้องใช้เวลากับมันอย่างเต็มที่ คือให้เหตุผลเรื่องทรัพยากรที่จำกัด ไม่ใช่ปฏิเสธตัวบุคคล สอง การปฏิเสธพร้อมทางเลือก แทนที่จะบอกว่า ฉันช่วยอะไรไม่ได้ ให้บอกว่า ฉันช่วยเรื่องนี้ไม่ได้ แต่ฉันสามารถแนะนำคน A หรือให้ข้อมูล B แทนได้นะ คือแสดงความปรารถนาดีในการช่วยเหลือ แต่ไม่ใช่ด้วยเวลาของคุณ สาม การซื้อเวลา แทนที่จะตอบตกลงทันที ให้บอกว่า ขอฉันดูตารางงานสองชั่วโมงก่อนนะ แล้วจะโทรกลับไปแจ้ง การซื้อเวลาทำให้คุณมีโอกาสทบทวนว่า การตอบใช่คุ้มค่ากับต้นทุนที่คุณต้องจ่ายหรือไม่
ในภาคปฏิบัติ สอง การสร้างขอบเขตส่วนตัว boundary setting นี่คือการตัดสินใจที่ต้องทำอย่างเด็ดขาดและทำซ้ำๆ จนกว่าคนอื่นจะเข้าใจ นิยามไม่ของคุณ เขียนออกมาเลย ว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแทรกแซงเด็ดขาด เช่นเวลาพักผ่อน เวลาออกกำลังกาย การทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ สื่อสารอย่างสม่ำเสมอ เมื่อมีคนพยายามข้ามเส้น คุณต้องสื่อสารขอบเขตนี้ออกไปอย่างสุภาพ แต่ทำซ้ำๆ จนกระทั่งพวกเขาเรียนรู้ การสร้างขอบเขตนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อไล่คนออกไป แต่มีไว้เพื่อสอนให้คนที่อยู่รอบตัวคุณ เคารพเวลาและชีวิตของคุณ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโต
การตื่นรู้ใน part หนึ่งคือ ความขี้เกรงใจที่มากเกินไป ไม่ใช่ความดี แต่คือความอ่อนแอทางความคิดที่ทำให้เรายอมให้คนอื่นเข้ามาควบคุมชีวิตของเรา จงอย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะถูกมองเป็นคนไม่ดี มาฆ่าโอกาสในการเติบโตในชีวิตของคุณ การปฏิเสธอย่างมีศิลปะ คือการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อเวลาและพลังงานของคุณเอง เราได้จัดการกับปัญหาการไม่กล้าปฏิเสธแล้ว แต่ยังมีอีกด้านของความเกรงใจที่เราต้องสำรวจ นั่นคือความเกรงใจที่จะรับ ทำไมเราถึงเกรงใจไม่กล้ารับของขวัญ หรือโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ และที่สำคัญที่สุด เรากำลังทำร้ายความรู้สึกและเจตนาที่ดีของผู้ให้อย่างไรบ้าง โดยที่เราไม่รู้ตัว นั่นคือสิ่งที่เราจะมาถอดรหัสกันใน part สอง ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายที่เราจะเปลี่ยนความขี้เกรงใจ เป็นความกตัญญูที่ชาญฉลาด
สิ่งที่เราได้เรียนรู้และตกผลึกกันไปใน part หนึ่งครับ เราพูดถึงความขี้เกรงใจในด้านของการไม่กล้าปฏิเสธ จนทำให้เราต้องสูญเสียเวลาและขอบเขตส่วนตัวไปอย่างน่าเสียดาย แต่กับดักของความขี้เกรงใจนั้น ยังมีอีกด้านที่ร้ายกาจไม่แพ้กัน และเป็นด้านที่ซับซ้อนกว่ามาก นั่นคือความเกรงใจในรูปแบบของการไม่กล้ารับครับ คุณเคยไหมครับ ที่ผู้ใหญ่ยื่นโอกาสดีๆ มาให้ ยื่นของขวัญที่ตั้งใจเลือกมาให้ หรือแม้แต่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ แต่คุณกลับตอบปฏิเสธไปอย่างนอบน้อม ด้วยคำว่าไม่เป็นไรครับ เกรงใจมากๆ หรือหนูจัดการเองได้ค่ะ ถ้าใน part หนึ่งเราเสียโอกาสเพราะไม่กล้าตอบปฏิเสธคนอื่น แต่ใน part สองนี้ เรากำลังจะเสียโอกาสดีๆ ในชีวิต เพราะเราไม่กล้าตอบรับสิ่งที่ชีวิตยื่นมาให้ ด้วยกำแพงที่ชื่อว่า ความเกรงใจ หรือแท้จริงแล้วมันคืออีโก้ที่แอบซ่อนอยู่กันแน่
ความเกรงใจในรูปแบบของการไม่กล้ารับนั้นมักมีรากฐานมาจากความเชื่อที่ดูดี แต่มีปัญหาซ่อนอยู่ สาม ประการ หนึ่ง ภาพลวงตาของความถ่อมตน เราถูกสอนว่าการปฏิเสธของที่ผู้อื่นให้ คือการแสดงความถ่อมตัว แต่แท้จริงแล้ว การปฏิเสธเป็นการบอกกับอีกฝ่ายอย่างไม่ตั้งใจว่า ฉันไม่ต้องการสิ่งที่คุณตั้งใจมอบให้ ซึ่งในหลายบริบท มันสามารถสร้างความรู้สึกที่ว่า ของที่ฉันให้ไม่มีค่าเพียงพอ หรือฉันยังไม่คู่ควร สอง ความกลัวการติดหนี้บุญคุณ นี่เป็นความกลัวที่ฝังรากลึกที่สุด เรากลัวว่าการรับความช่วยเหลือหรือของขวัญ จะนำมาซึ่งภาระผูกพันที่เราต้องตอบแทนในอนาคต เราจึงเลือกที่จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการปฏิเสธตั้งแต่ต้น เพื่อคงไว้ซึ่งความเป็นอิสระในการตัดสินใจ สาม อีโก้แห่งความสามารถ นี่คือตัวปัญหาที่ใหญ่ที่สุด เรามักจะมีถือดีซ่อนอยู่ว่า ฉันเก่ง ฉันทำได้เอง ฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร การรับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีประสบการณ์ จึงถูกมองว่าเป็นการยอมรับความอ่อนแอหรือความด้อยกว่า ซึ่งทำให้เราปิดประตูใส่ความรู้และทรัพยากร ที่อาจทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าได้เร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด
ในกรณีศึกษาที่ หนึ่ง ผู้บริหารที่ปิดกั้นโอกาสจากผู้ใหญ่ ในข่าวธุรกิจมักมีเรื่องราวของนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ล้มเหลว เพราะปฏิเสธคำแนะนำจากนักลงทุน หรือผู้บริหารที่มีประสบการณ์สูง ในสถานการณ์คือ คุณเอ็ม ผู้บริหารสตาร์ทอัพที่กำลังประสบปัญหา ผู้บริหารระดับอาวุโส ซึ่งเป็นที่ปรึกษา เสนอที่จะแนะนำให้รู้จักกับนักลงทุนใหญ่รายใหม่ และให้พิมพ์เขียวของแผนธุรกิจที่เคยสำเร็จ คุณเอ็มตอบว่า ขอบคุณมากครับ เกรงใจจริง ๆ เดี๋ยวผมลองใช้ความคิดตัวเองปรับแผนเองก่อนครับ เป็นการตอบสนองที่ผิดพลาด จริง ๆ คุณเอ็มไม่ได้ปฏิเสธเพราะเกรงใจ แต่ปฏิเสธเพราะอีโก้ที่ไม่ต้องการยอมรับว่า แผนธุรกิจของตัวเองยังไม่สมบูรณ์ และไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณ การกระทำนี้ทำให้เขาเสียเวลาไปหลายเดือน ในการแก้ไขปัญหาที่ผู้ใหญ่คนนั้นมีทางลัดให้แล้ว การไม่รับในที่นี้คือการเลือกที่จะใช้ทรัพยากรที่ด้อยกว่า ทั้งเวลา พลังงาน และความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ มาแลกกับการรักษาความรู้สึกฉันเก่งของตัวเองไว้ ดังนั้นการไม่รับในที่นี้คือการเสริมทักษะด้านการประเมินและการตัดสินใจ เมื่อเรารับข้อมูลหรือความช่วยเหลือจากผู้อื่น มันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น และลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจได้
หัวใจสำคัญของการแก้ไขปัญหาความขี้เกรงใจในการรับ คือการใช้หลักใจเขาใจเรา แต่ต้องเป็นใจเขาใจเราในมิติที่ลึกซึ้งกว่าการเกรงใจ ลองมองจากมุมของผู้ให้ดูบ้างนะครับ เมื่อผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์เลือกที่จะให้บางสิ่งบางอย่าง เช่น โอกาสคำแนะนำและของขวัญ กับคุณ มันไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนวัตถุ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนความเชื่อมั่นและความสุข การให้นั้นคือการยืนยันคุณค่าของผู้ให้ การที่ผู้ใหญ่เลือกที่จะให้คำแนะนำหมายความว่าเขาเชื่อในศักยภาพของคุณ และการที่เขายื่นมือมาช่วย หมายความว่าเขารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข ที่ได้ใช้ประสบการณ์ของเขาให้เกิดประโยชน์ เมื่อคุณปฏิเสธ นั่นคือการปฏิเสธคุณค่าของผู้ให้ การปฏิเสธของขวัญที่ตั้งใจเลือกมาอย่างสุภาพ อาจทำให้ผู้ให้รู้สึกว่า ความตั้งใจที่ดีของฉันถูกตีกลับ และเป็นการลดทอนความสุขจากการให้ของเขาลงอย่างมาก
เราต้องทำลายความเชื่อผิดๆที่ว่า คนเก่งต้องยืนได้ด้วยตัวเองเท่านั้น การเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ก่อนหน้า ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาดในการบริหารทรัพยากร ที่ทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูก กับปัญหาที่คนอื่นเคยเจอมันแล้ว อีโก้ที่ว่าฉันไม่ต้องพึ่งใคร คือกำแพงที่ขวางกั้นความก้าวหน้าของคุณทำให้คุณต้องเสียเวลาทำงาน ห้า ปี ในสิ่งที่คนอื่นใช้เวลาเพียง หก เดือน
การยอมรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คือการใช้เครื่องมือของคนอื่น มาประหยัดเวลาชีวิตของคุณเอง ในประวัติศาสตร์จีน มีเรื่องราวของผู้นำหลายท่าน ที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของการยอมรับ พระเจ้าหลิวปัง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่น ท่านยอมรับว่าตนเองไม่ได้เก่งกาจในการวางแผนการรบ หรือการบริหารราชการทุกอย่างด้วยตนเอง แต่สิ่งที่ท่านทำคือ ยอมรับคนเก่งที่อยู่รอบตัว เช่น เซียวเหอ หานซิ่น จางเหลียง และยอมรับฟังแผนการของพวกเขา ผลลัพธ์คือ การที่พระเจ้าหลิวปัง ยอมวางอีโก้ และรับความสามารถ และคำแนะนำจากผู้อื่นอย่างเต็มที่ทำให้ท่านสามารถประหยัดทรัพยากรและสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ความเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากการทำทุกอย่างเองได้ แต่มาจากการรู้ว่าเมื่อไรควรรับ และเมื่อไรควรฟัง เมื่อเราเข้าใจถึงความมีน้ำใจของผู้ให้แล้ว การรับที่ถูกต้องจะไม่ใช่การเกรงใจ แต่คือการตอบรับคุณค่าของเขา วิธีคิดที่หนึ่ง การเปลี่ยนความเกรงใจเป็นกตัญญู ทุกครั้งที่คุณรู้สึกอยากปฏิเสธเพราะเกรงใจ ให้เปลี่ยนความคิดทันที จาก ฉันเกรงใจที่จะรับสิ่งนี้ เป็น การที่ฉันรับสิ่งนี้คือการให้เกียรติความตั้งใจ และความเมตตาของผู้ใหญ่ วิธีคิดที่สอง การยอมรับด้วยการแสดงออกที่ชัดเจน การรับที่ดีคือการทำให้ผู้ให้รู้สึกดีที่สุด หนึ่ง การขอบคุณที่ทรงพลัง อย่าพูดแค่ ขอบคุณ แต่ให้บอกว่า ขอบคุณมากครับ ผมซาบซึ้งใจในน้ำใจ และความไว้วางใจที่ท่านมอบสิ่งนี้ให้ผมจริงๆ ขอบคุณที่เขามอบความไว้วางใจให้ด้วย สอง การให้คำมั่นว่าจะใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าเป็นโอกาสหรือคำแนะนำให้บอกว่า ผมจะนำโอกาสนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และจะทำให้ท่านไม่ผิดหวังครับ การทำเช่นนี้เป็นการคืนคุณค่าให้กับผู้ให้ทันที วิธีคิดที่ สาม การเปิดรับทางลัดแห่งชีวิต จงฝึกตัวเองให้เป็นคนเปิดใจรับฟังก่อน ที่จะตัดสินใจปฏิเสธใด ๆ หยุดและฟัง เมื่อผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญเสนอคำแนะนำหรือทรัพยากร จงหยุดและฟังจนจบ พิจารณาต้นทุนผลตอบแทน ประเมินว่าการรับคำแนะนำนี้ จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาและประหยัดทรัพยากรได้มากน้อยแค่ไหน
ในที่สุดเราก็ได้ข้อสรุปของซีรีส์กับดักความขี้เกรงใจทั้งสองด้านแล้วคือ ด้านการปฏิเสธใน part หนึ่งคุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธเพื่อปกป้องขอบเขตและเวลาชีวิตของตัวเอง ด้านการรับใน part สองคุณต้องกล้าที่จะยอมรับเพื่อเปิดประตูสู่โอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต และให้เกียรติความตั้งใจอันดีของผู้ให้
ความขี้เกรงใจที่สมดุลไม่ใช่การปฏิเสธทุกอย่าง หรือการยอมรับทุกอย่าง แต่คือการมีความฉลาดทางอารมณ์ในการตัดสินใจว่า เมื่อไหร่ที่การกระทำของคุณจะให้เกียรติตัวเอง และเมื่อไหร่ที่การกระทำของคุณจะให้เกียรติคนอื่น จงทิ้งอีโก้แห่งความโดดเดี่ยวที่ว่า ฉันทำได้เองลงไปเสีย และเปิดใจรับฟัง เพราะความร่วมมือและการยอมรับคำแนะนำคือทางลัดที่สั้นที่สุดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกคนสามารถหาความสมดุลของการใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและมีเกียรติครับ ขอบคุณที่ติดตามมะนาวนอกกรอบจนจบซีรีส์นี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ